ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เผยจำนวนลูกเรือเสียชีวิต พบลูกเรือเรือหลวงสุโขทัยเสียชีวิตแล้ว5นายทรยืนยันกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยล่ม ดับแล้ว5นาย หลังมีข่าวเรือหลวงนเรศวรรายงานตรวจพบผู้ประสบภัยก่อนเดินหน้าหาผู้สูญหายต่อ ความคืบหน้าล่าสุดการค้นหาวันนี้พบ6รายเสียชีวิต5รายเสนาธิการทหารเรือยืนยันกรณีพบผู้ประสบภัยเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางวันนี้6รายจากตอนแรกรอดชีวิต2รายเสียชีวิต4รายล่าสุดผู้รอดชีวิต1ใน2รายเสียชีวิต สรุปค้นพบ6รายเสียชีวิต5นายผู้รอดชีวิต1นายคือชื่อพลชนันยูแก่นศรียา สังกัดหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ